มาค่ะสำหรับใครที่อยากจะสร้างบ้านขายนะคะทำมาตั้งนานไม่เข้าจัดสรรสักทีต้องมาเรียนคอร์สนี้เลยค่ะจะได้ติดกระดุมเม็ดแรกให้ถูกต้องไปดูกันค่ะบรรยากาศข้างในเป็นยังไงบ้างไป ส่วนของวันนี้นะคะแพรรินสอนเสร็จไปแล้วช่วงเช้าช่วงบ่ายคุณกรณ์นะคะเจ้าหน้าที่ฝ่าย อนุมัติสินเชื่อนะคะจากธนาคารชื่อดังสีม่วงมาสอนเองกับตัวเลยค่ะว่าจะทำยังไงถึงจะให้วงเงินได้นะคะไม่ว่าจะเป็นค่าก่อสร้างค่าที่ดินแอบไปฟังกัน
ไปดูไหมไปดูบ้านไหม
Developer 13 เฮ้